ทานข้าวเช้ากันนะคะ ยังไม่เคยใครมาเลยเงียบกริบมีชาชาลงมาคนเดียว อาหารเขามีอีกฝั่งนึงด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ทะเลสาบ Sun Moon Lake นะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือนะ เดี๋ยวไปกันนะ โอเค เดี๋ยวข้ามเรือกันเลย นี่ก็อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อกี้อ่ะท่าเรือเรียกว่าเจ้าอู่ ท่าเรือเรียกว่าเจ้าอู่ค่ะ เจ้าอู่หมายความว่าเปลี่ยนไป ไต้หวัน เขียนไม้ภาษาจีนก็เป็นทุ่ง
ก็ข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีดนตรีเล่นด้วย เดี๋ยวไปฟังเขาร้องเพลงดีกว่านะคะ
当然你在听
โอเค ฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า
真的那个不用钱的。那今天老师你带走老师的音乐，老师都会在现场帮你做签名哦。
ไปไหว้พระกัน เย็น
好，所以这是当时。
เดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดกันดีกว่าค่ะ แต่ชาชาว่าการขึ้นบันไดครั้งนี้เนี่ย จะเผาผลาญลดน้ำหนักไปได้กี่แคลอรี่เลย หลายๆแคลอรี่เลย เพราะว่าดูขั้นบันไดค่ะ โอ้โห แต่ตอนนี้หิวหนมไปขอหนมแม่กินก่อน แม่ แม่ หนมหน่อย ยังไม่ได้ทันเดินเลย เหนื่อย ขณะที่เราเดินไปเราก็ต้อง กินไปเรื่อยเพื่อเพิ่มพลังงานอีก อันนี้เจอที่เซเว่น ถ้าใครเจอซื้อเลยนะคะ อร่อยมาก มันเหมือน เป็นมาม่าก้อน ขอนั่งก่อนได้ไหม อันนี้ก็เป็นวิวทะเลสาบนะคะ ข้างบนอากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าพระถังซัมจั๋งในเรื่องไซอิ๋วที่มีซุนหงอคงด้วยนะ ขอให้ฝุ่นละอองในประเทศไทยหายไปเร็วๆเถิดสาธุ ใครขึ้นมาไหว้พระบนนี้ก็ต้องมาถ่ายกับหินก้อนนี้เนาะ โอ้โห คิวยาวยาว ป๊าป๊ามา4 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่4แล้ว ไม่เคยถ่ายสักครั้ง ป๊าบอกคิวยาวขี้เกียจต่อ ทะเลสาบสวยเวอร์ค่ะ ดูดิ เห็นภูเขา เห็นตึก เห็นเรือสวยมาก ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครไปเดินตรงสะพานที่เขาจะเดินให้ขึ้นเรือเนี่ย โหน้ำนี่แบบ ใสกิ้งเลยอ่ะ ไม่มีฝุ่นละอองอะไรเลย ใครมาที่นี่ก็ต้องมากินไข่ต้มใบชานะคะ แล้วก็มานั่งฟังเพลงเนี่ย โอเคเลย
เป็นไงรสชาติหอมไหม
หอม เพลงเพราะมาก เพลงเพราะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยาก ซื้อไปฝาก พวกญาติพี่น้องหรืออากงอาม่าอะไรอย่างงี้ก็ซื้อได้นะ เขาก็มีขายนะ แต่ชาชาไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ วันนี้เราก็มาไหว้ศาลเจ้ากวนอูกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย เดินผิดศาลเจ้าอยู่ฝั่งนู่น นี่มันห้องน้ำอันนี้ก็เป็นศาลเจ้ากวนอูนะจ๊ะวันนี้เขาทำสวยมากเลยนะคะ เขาทำเป็นเหมือนแบบ จิตรกรรมฝาผนังเหมือนที่เขาเป็นแบบปั้น นูนกลางอะค่ะ ไม่ลงอะ อะไรอะ โอ้โห ไม่มันไม่ลงอะ มา เยี่ยมมาแข่งกับป๊านะคะ ปล่อยยิงฉุบลงบันได ใครแพ้ก็อยู่กับที่ตรงนั้นเลยค่ะ โอเคนะ เอายังมะ
ชนะลงขั้นหนึ่งนะ งอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อีกขั้นเดียว อีกขั้นเดียว เอ้ย เอ้ย อะไรวะเหลือขั้นเดียวเอง
เดี๋ยวขอแวะพักซื้อไอติมก่อนนะคะอันนี้ดีกว่า โอเคแต่เพิ่งแกะกินนะ เพราะว่าเนี่ยป้ายเขาเขียนว่า please pay first before you eat ก็คือต้องจ่ายเงินก่อนคุณจะรับประทานนะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงิน How much is this? Thank you. เป็นไอติมเหมือนลูกกังหันที่มันเหมือนลูกอมเป็นแท่งไม้เหมือนลูกอมเดี๋ยวชิมกันเลย เป็นไอติมรสสตรอเบอรี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบรสนม สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลต อร่อยดี ลองวิเศษค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมขึ้นชื่อของประเทศไต้หวันนะ เรียกว่าเหวยเก๋อนะคะ มีแป้งพายสำเร็จรูปเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็มีเป็นไส้ที่มันเป็นเหมือนสับปะรดกวนนะคะ
ดูของแม่เหรอ
ของแม่ก็ถือว่าได้นะ แต่ด้านหลังอ่ะ ดูด้านหลังอ่ะ
ไปดูข้างหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าของแม่ขี้เหร่มาก
ไม่เป็นไร เอาของป๊าป๊ามา
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหล่นลงไปลูกเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหลุดออกไปวาง
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวหนูจะ
โอเค เมื่อกี้นี้ยืนรอป๊าป๊าซื้อของเสร็จนะคะ นี่ป๊าซื้ออะไรไปบ้าง
ซื้อขนม
ขนมอะไร ขนมอะไรเอ่ย
พายสับปะรดจ้ะ
พายสับปะรด โอเคค่ะ ก็มื้อเย็นวันนี้นะคะ เราจะไปกินซีฟู้ดกันนี่เขามีหอยหลายอย่างเลยมีพวกหอยตลับอะไรอย่างนี้ มีปลา อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นข้างบน เหมือนปลาเก๋าอะ เข้าไปข้างในเลยดีกว่า อร่อยมาก สดน้ำแข็งแล้ว ไม่รู้ว่าไม่กินปลาหมึกนิ่มมาก ชานมอยู่นี่ไงแต่ชานมวันนี้มันไม่มีไข่มุกนะมันเป็นแค่ชานมเปล่าๆนี่ค่ะก็มาถึงห้องนอนแล้วนะคะ ก็เป็นสามเตียงแยกเหมือนเดิม โอเคค่ะแล้วก็ในห้องน้ำของเรานะคะก็จะมีเป็นตัว แช่น้ำออนเซ็นนะคะเป็นอ่างออนเซ็นนะให้เราได้แช่น้ำในห้องนอนห้องน้ำในห้องนอนของเราเลยนะคะอันนี้เขาก็จะมีเป็นลูกบอลยางนะคะเป็นลูกบอลยางหนักๆเอาไว้อุดเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยระบายออกทางท่อนะคะเวลาเราแบบ อาบออนเซ็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวน้ำมันก็ไหลออกลงท่อนะนี่เขาจะมี2หัวก๊อกนะคะมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นแต่ของเธอชาเนี่ยต้องผสมน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะเพราะว่าถ้าเกิดนะอาบน้ำร้อนอย่างเดียวนี่ตัวลวกเป็นแบบลูกชิ้นต้มเลย อ่ะเปิดกันเลย โอ้ร้อน แล้วเราก็ต้องเปิดน้ำเย็นผสมไปด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนี่นะเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไป โอ้ น้ำร้อนมากอ่ะ อุ้ยร้อน ปิดน้ำร้อนก่อนไหมเปิดน้ำเย็นก่อนไหม โอเคงั้นเดี๋ยวฉันก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำแช่ออนเซ็นก่อนนะคะไปละบ๊ายบาย